วิธีปั๊มเหรียญรูแบบง่ายๆ เราจะสามารถหาได้วันละหลายแสน หรือเป็นล้าน เพราะเพียงแค่เราเก็บเลเวลให้ถึง และมากดตามเงื่อนไขต่างๆ รวมถึงการใส่โค้ด เราก็จะสามารถได้เหรียญยุทธภพแบบไม่ล็อก ปั๊มได้แบบช่ำๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้น แต่ตัว จี วี ไอ พี เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ในการที่เพื่อนๆจะทำวิธีนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะต้องไปทำเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ที่สามารถสร้างตัวละครได้ เราก็ไปทำในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ จากนั้นก็ทำการสร้างตัวละคร อาจจะไม่ต้องซีชื่ออะไรมากครับ จะสร้างตัวไหนก็ได้นะ จะอาชีพเดียวกัน จะคนละอาชีพ ไอ ดี หนึ่งอาจจะสามารถสร้างได้ถึง หก ตัวละคร ส่วนเหรียญที่เราจะสามารถปั๊มได้ หนึ่ง ตัวจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น บวกๆนะครับ เพราะก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการใส่โค้ด โค้ดที่แนะนำให้ใส่จะมีอยู่ สาม โค้ดด้วยกันนะครับ จะเป็น HOTGI โค้ดนี้ โค้ดที่ สอง จะเป็น hotnaklas และก็ให้ใส่โค้ด hot เอ็ม อาร์ เอส และก็อีกโค้ดหนึ่งจะเป็น new แปดแปดแปด ซึ่งโค้ด new แปดแปดแปด เราจะได้เหรียญยุทธภพแบบไม่ล็อก สามพัน เราก็กดรับมา ส่วนโค้ด hotnaklas อันนี้ก็จะได้ หนึ่งหมื่น เหรียญยุทธภพ และก็ hotgi อันนี้ก็จะได้อีก หนึ่งหมื่น เหรียญยุทธภพนะครับ ส่วน hot เอ็ม อาร์ เอส เราจะได้เป็นยาเซียน ห้า สี จริงๆก็จะมีโค้ดอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิป อย่างโค้ดล่าสุดที่จะจำกัดเวลา hot ที เอช สาม อันนี้จะใส่ได้ถึงแค่วันที่ สิบห้า เท่านั้น ก่อนหน้านี้จะมี hot ที เอช หนึ่ง hot ที เอช สอง แต่นั้นไม่สามารถใส่ได้แล้ว แต่เราก็ยังมี hot ที เอช สี่ นะครับ แล้วก็ ห้า hot ที เอช หก พวกนี้เป็นโค้ดแบบจำกัดเวลานะ ฉะนั้นเราต้องรีบไปใส่ก่อน ส่วนโค้ดอื่นๆที่มีใส่ได้นะ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายโค้ด แต่ละโค้ดอาจจะได้ของเล็กน้อยนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อยมีค่า แต่เอาจริงๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ ในการเล่นตัวรอง เพราะอย่างเช่นถ้าเรามีอาวุธที่สามารถโยนได้ เราก็เอาโยนให้ตัวละครรอง เพื่อมาทำการตีบวกก็ได้ เพราะว่าบางโค้ดก็จะมีทั้งยัน มียันในการเสริมแก่งแบบบวกห้าก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ Hot Facebook เนี่ยสามารถตีอาวุธขึ้นบวกหกได้เลยนะ เผื่อเราจะไปเล่นสายฟรี แต่อาวุธเราสามารถโยนได้หรืออุปกรณ์เราสามารถโยนได้เราก็มาจัดนะครับ โยนบวกให้ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นสายฟรีเอาจริงๆนี่ก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ด้วยความที่ว่าโค้ดมันเยอะอยู่นะ นี่แค่นี้ก็ยังรูดไม่หมดเลยครับเนี่ยดูโอ้โห ส่วนในกรณีที่เรามีเหรียญรูแบบไม่ล็อกเรียบร้อยแล้ว เราจะหาเพิ่มได้จากไหนอีก อันเนี้ยเราเนี่ยต้องไปทำการเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลสามสิบก่อนนะครับ แน่นอนถ้าอยากไวก็ทำการกด buff ไม่ว่าจะเป็น อี พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ buff ยาเซียนห้าสีจากตรงนี้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็กดยาแสงเหนือด้วย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถเลเวลได้ไวมากขึ้น และวิธีนี้จะเหมาะกับคนที่มีคอมแรงๆหน่อย แบบเราสามารถเปิดได้หลายจอเล่นใน Emulator เพราะค่อนข้างโหดและตอบโจทย์มากๆนะครับ จากนั้นก็กดใช้ยันอย่าไปเสียดาย เพราะยิ่งเรารีบเลเวลเท่าไหร่ยิ่งดี บางคนเล่นอาชีพเดียวกันเก็บเลเวลไปพร้อมๆกัน กดครั้งหนึ่งใน Emulator ก็ได้เป็นสิบตัวแล้วนะครับ อย่างต่ำๆอ่ะสี่จอได้แน่นอน แต่ถ้าใครคอมแรงหน่อยก็อาจจะสิบจอ หรือบางคนอาจจะยี่สิบจอ แต่ร้อยจอต้องดูที่เครื่องสเปคหนักๆเข้าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างกินสเปคนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Emulator เนี่ยเขาสามารถ sync กันได้ เรากดแค่จอเดียว ส่วนจอที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปเป็นขบวนให้ ส่วนการเก็บเลเวลแบบนี้ หนึ่งถึงสามสิบ อาจจะใช้เวลาอยู่ราวๆยี่สิบนาที เพราะเราเน้นเดินและ warp เดินและ warp เดินและ warp เสร็จ quest ส่ง เสร็จ quest ส่ง ยิ่งถ้าเราเล่นสายตีไกลหน่อยนะ ก็จะยิ่งไวมากขึ้น ในกรณีที่เรากลัวยัน warp ไม่พอ เราก็ใส่โค้ดนี้ด้วยก็ได้ครับ THBDBDB อันนี้ก็จะได้ยัน warp อีกสามสิบใบจากนั้นก็กด warp ช่ำๆโดยที่เราไม่ต้องเดินประหยัดเวลาไปได้เยอะ หรือมากไปกว่านั้น เราก็ทำการตั้งไม่เก็บของก็ได้ ก็กดเลือกตรงนี้ครับหยิบเลือกแบบไม่เก็บทั้งนั้น แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเราจะไม่ทำการเก็บจะได้ประหยัดเวลาไวเลยไหมเพียงเท่านี้ warp ไป warp มา เพราะในส่วนของ quest ฟ้าเราไม่จำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้ผมเลเวลสิบสามแล้วใส่ธนูก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ยิ่งถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่นะเราก็กดตั้งตี้สร้างทีมเข้ามาอยู่ทีมเดียวกันนะครับในกรณีที่เราเล่นหลายตัว อันนั้นก็จะประหยัดเวลาไปอีก เพราะเราตีคนละตัวปุ๊บแป๊บเดียวก็สำเร็จ quest กดส่ง quest warp ไปต่อ โดยที่เราไม่ต้องเดินจาก ยี่สิบ นาทีก็อาจจะเหลือประมาณ สิบห้า นาที ในกรณีที่เราไม่ตีก็อาจจะช้าหน่อยนะครับในการเก็บ quest เพราะมันจะเสียเวลาตรงนี้ ฉะนั้นทางที่ดีเปิดหลายๆจอเข้าไว้จะง่ายกว่า เพราะว่าของเราไม่เก็บอยู่แล้ว ส่วนเวลาเรายิงมอนแบบปกติ อี พี มันก็จะขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะเนี่ยจบตัวหนึ่งก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจบ quest อ่ะ อี พี มันจะเยอะมากกว่า quest level quest level แต่ข้อดีในการเล่นธนู หรือเล่นตัวสายยิงระยะไกลนะครับก็จะค่อนข้างเลือกมอนได้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับที่อยู่แล้วในการตั้งป้อมและยิงเนาะก็หลังจากที่เราทำ quest หลักหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็มาทำ quest รายวันต่อ หลังจากที่เราทำครบห้าภารกิจเรียบร้อยของ quest รายวันนะครับเลเวลตัวละครก็จะอยู่ที่เลเวลสามสิบ แต่นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะมันก็เลยค่อนข้างช้าอย่างที่เห็นนะครับการที่เรา สามสิบ เรียบร้อยแล้วก็ให้เข้ามาที่เมนูการแชร์จากตรงนี้เขาจะให้เราแชร์ทันทีเราเพียงแค่กดไปนะครับไม่จำเป็นต้องแชร์จริงจากนั้นก็กดกากบาทออกแล้วก็เช่นกันนะให้เรากดไลค์ไปกดไลค์กากบาทออกแล้วก็ไป Discord เข้าร่วมเมื่อเราออกเรียบร้อยแล้วแบบนี้ของก็จะเข้ามาสู่ในจดหมายให้เรานะครับก็จะเป็นเหรียญยุทธภพแบบนี้นะครับก็กดรับมากดรับมานะครับแล้วก็กดรับมาเพียงเท่านี้เราก็ได้เหรียญยุทธภพประมาณ แปดหมื่น บวกบวกจากนั้นเราก็ไปทำการซื้อของที่ร้านค้าถึงแม้ว่าเราจะเปิดแผงไม่ได้แต่เราสามารถซื้อของจากร้านค้าที่อีกหนึ่งตัวละครตั้งได้แต่การซื้อของอย่างนี้แน่นอนนะครับเขาก็จะมีภาษี ของตัวละครหลักที่เราจะได้รับ แต่โดยรวมแล้วยังไงก็ถือว่าได้เยอะต่อหนึ่งตัวละคร ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากเสียเวลามาก หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จก็ให้เรามาใส่สามโค้ดหลักๆก็ได้ จะมี HOTGI hotnaklas และก็ New แปดแปดแปด เพียงเท่านี้ก็จะได้เหรียญยุทธภพเลย สองหมื่นสามพัน โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการเก็บเลเวล จากนั้นเราก็ไปทำการซื้อของซื้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพราะเรามีเหรียญยุทธภพแบบไม่ล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ สองหมื่นสามพัน ก็ให้ตัวละครหลักหนึ่งตัวทำการตั้ง ตัวละครพวกนี้ก็ทำการดึง เราอยากจะได้สักล้านสองล้าน หรืออยากจะได้เป็นสิบล้านหรือร้อยล้าน ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ และก็ในส่วนของตัวละครที่เราจะเอาเหรียญเราก็ควรจะต้องเก็บให้เลเวลสามสิบห้าก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราถึงจะสามารถวางแผงหรือตั้งแผงได้ ใส่ชื่อร้านให้เรียบร้อย แล้วก็กดวางแผงแบบนี้ ถ้าจะให้ดีในส่วนของของที่จะขาย เราก็เลือกดู หรือถ้าเป็นไปได้เติมพวกบัตรม่วงด้วยก็จะดีมากนะครับ ก็จะ drop อุปกรณ์ที่ไม่ติดล็อก แล้วเวลานั้นเราสามารถตั้งขายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกของสีฟ้าของสีม่วง เราก็ใส่ราคาไปครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวหลักของเราเนี่ย ถ้าเราไม่เติมเลย หรือเลเวลไม่สูงมากพอ โควต้าในการวางขายของเหรียญยุทธภพเนี่ยก็จะค่อนข้างมีจำกัด แต่โดยส่วนมากถ้าเราจะทำวิธีนี้ เราก็คงต้องเติมอยู่แล้วนะครับในระดับหนึ่ง จากนั้นก็ค่อยวางขายอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ เพื่อปั๊มเหรียญยุทธภพได้แบบช่ำๆหรือในกรณีที่เรามีของน้อยเกินไป เราก็ใส่ของชิ้นนั้น และตั้งขายเป็นเหรียญยุทธภพก่อน จากนั้นก็ให้อีกหนึ่งตัวละครนะครับทำการโยนของออกมาก็ได้ โยนของให้ตัวหลักเก็บนะ ต้องอยู่ใกล้กันด้วย แต่อย่างเราก็ควรที่ต้องมีสักสองจอนะครับถึงจะดี ถ้าเราจะไม่เติมเลยเราก็ไปเรียนรู้อาชีพเสริม จะเรียนรู้อาชีพเสริมไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำช่างตัดเสื้อจะง่ายหน่อย เพราะว่าจะใช้ของไม่เยอะ หลังจากที่เราเรียนรู้มา เราก็ไปทำการเปิดร้านวางแผงแบบนี้นะครับอ่ะก็เลือกเงินที่ต้องการเลือกค่าความเหนื่อยเซตราคาต่อหน่วย ก็อาจจะเซตไปนะครับ แปดหมื่น เลือกตัดเย็บ เลือกร้านค้า แล้วก็ทำการเปิด อันนี้ก็จะโดนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ส่วนการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่จะทำก็ไปดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟไหนหลักๆ เพราะว่าการเลือกเซิร์ฟเวอร์จะมีผลมาก โดยเฉพาะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะถึงจะดีกิจกรรมของเขาจะได้ครบๆนะครับ เพราะโดยส่วนมากแล้วกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็จะมีกิจกรรมในช่วง โอ พี ที ที่จะเพิ่มโอกาสการเสริมพลังเพิ่มมากขึ้นด้วย และเพียงแค่เราล็อกอินนะครับเราก็ยังได้รับของเอามาไว้เปิดหีบเปิดกล่อง ยิ่งเราสมัครหลายตัวนะล็อกอินรับของทิ้งไว้ ตัวละครของเราก็จะได้เติบโตแบบมากๆ เพราะไม่ได้มีแค่ตรงนั้นน่ะก็ยังมีในส่วนของล็อกอินเจ็ดวันจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถโยนของอีกอย่างให้ตัวละครเด็กมาทำการตี หรือเราไปหาของที่เราไม่ได้ใช้มาตีบวกหกเพื่อที่เราจะเอาผนึกก็ได้เผื่ออยากจะทำประดับเซตเลเวลเจ็ดสิบตั้งแต่สัปดาห์แรกก็จะได้แบบเราไม่ต้องเสียตังค์หรือเสียอะไรเลยนะครับมีแต่ได้ก็ได้ ในส่วนนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อกันอีกทีนึงสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้มาเอาแนวทางในการปั๊มเหรียญยุทธภพมาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทาง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย แล้วก็โค้ดที่เหลืออย่าลืมไปใส่กันนะครับโค้ดก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ